สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวต้มข้าวหมูแล้วนะคะ ต้มกันเบื่อแล้ว ก้างหน้าหวากับกากิมัน ล้างเรียบร้อย น้ำ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้มขาหมูพะโล้นะคะ กากิ ก้าหนึ่งนะคะกับกากิซ้ำนั้น นี่เนื้อนี่มันกวนกินกันมิ้นเกี้ยว ไม่ปื้ออย่าไม่เอาไปเลี้ยงหมดเด้งเรา นี่ กากิมันห้าอันนะคะวันนี้อยู่อ่ะ หัวเทียม รากผักชี เออน่ะเปิดแก๊สก่อน หัวเทียมรากผักชีนะคะ นี่ไหนจะไอ้แมวไม่เจ๋อนี่ไอ้แมวต้มเอง จิตใจ เอา ปุ๋ยกักจะหมดแล้ว ปุ๋ยกักนะคะปุ๋ยกัก อบเจยสองอัน อืม จบ เดี๋ยวไปเอง ปุ๋ยกักนะคะ ปุ๋ยกักว่าใส่เห็ด เห็ดหอม ใส่น้ำกินได้หอมแน่ ฝากเกี้ยว นึ่งกระบวยนะคะ น้ำมันห้อยนึ่งกระบวย อุ้งกะอุ้งกะอุ้งกล้องปองขึงพอ น้ำปลากันด้วย ใส่เกลือ เกลือจอนปติก รสดี รสดี ซีอิ๊วดำ เดี๋ยวอย่าแมวใส่ไก่กันนะ กระบวยหนึ่งนะคะซีอิ๊วดำ นี่ยืนมุนเนี่ยมีตรงน้อยจับนะคะมันไม่อันเลย ตามกวดส่งก่อน น้ำตาลกวดส่งก้อน เดี๋ยวตักฟอง รอตักฟอง เดี๋ยวต้มโตต้านนะเดี๋ยวไม่ได้ลงดังกว้าว อืม เดี๋ยวมาแล่น้ำกันนะคะ ปีเศร้าแล้วมันจบจริงๆ ดีค่ะเดี๋ยวมาตักฟองนะคะนี่ฟองลืมเลย แต่มีกันหน้าแต่เหมือนเก่าเก่ามู่เลย กันหน้าไม่มีนะคะไม่มีก็ไม่เอา ต้มปลาโลกาหมูนะคะ เดี๋ยวอย่าแม่ใส่ไก่กับนกฟอง ต้ม รอตักฟองนะคะ เดี๋ยวแม่ใส่จอนลงไปสักอันเปิดให้มัน เปื่อยเร็ว
แต่เดี๋ยวแกบอกว่าอยู่ตรงไหนวะน่ะแมว
เดี๋ยวกดตักฟองนะคะ ปิดฝ้านะคะเดี๋ยวเราก่อนมาแลกกัน เอา พะโล้ ขาหมูพะโล้นะคะ หรือว่ากากินะคะโอ้ย นี่มันมัน ให้แม่ใส่ไข่ห้าฟองนะคะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ นี่กากิเริ่มเปรย์แล้ว ต้มมาปานนั้นแล้วยายแมวไม่ก็อยากกินแต่ไรไข่มัน กากิวันนี้ห้าจินนะคะ บ้านยายแมวก็เล็บมันแหละ ต่างกันก็กากิ แต่อร่อยพี่น้องเออนี่แต่ยัง กะนานะคะ แต่กาปะกะดอง กลายเป็นกาวกาหมูที่ร่อยร่อย นี่ก็โตมันนะคะ ก็ผ้ามาให้ส่งจิน นี่เริ่มได้แล้วนะคะ ปันเนียร้อยเกี่ยวกึบกับกึบกับ ไอ้อื่นไม่ต้องแรง วันก้นก็อย่าแมวพึ่งต้มไม่ตีอย่างนะคะ โรยผักชีหอมหอม เป็นอันว่าเสร็จพิธี พะโล้กากิ ใจไก่ห้าฟอง เอาเสร็จเลยนะคะ